สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOTE NUENG Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม FiveM ไปวันนี้ไปส่งของครับผม วันนี้ขับตู้ทุบตู้ทุยตู้ทุบมาสัน ตู้ทึบครับไป ส่งของดีกว่าเอาแล้วกล่องกูอยู่ไหนวะเนี่ยหากล่องตัวเองไม่เจอ
แล้วกล่องไปไหนอะกล่องผมไปไหนอะ
พร้อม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  กล่องโคตรแข็งเลยขับขึ้นกล่องแม่งกล่องไม่แบนไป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  พร้อมพร้อมพร้อม เฮ้ย
ใจเย็น
sorry sorry
ชนกันเองแล้วเว้ยจังหวะนี้เฮ้ยอย่าขวางเพื่อนอย่าขวางเพื่อน
แต่เป็นโปรเยี่ยมวะน่ะไม่
อย่าขวางกันครับอย่าขวางกันครับ
โอ้ยคนก็ไหนอ่ะขวางมา โอ้ยข้างหลังช้าจังวะ อ๋อส่งของครับส่งของครับ
อ้าว
เฮ้ยอะไรแบบแบบวะ
ด่วนซิ่งครับด่วนซิ่ง โอ้ยหลุดละหนึ่งหลุดไปละหนึ่งครับผมจังหวะนี้ <laughs>
รีบครับรีบ
ไปฝึกมาใหม่นะ
เนี่ย โอเคครับโอเคครับ
ดันครับดันดันดันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว
เนี่ย
โอ้
ตัวแล้วนิดนึง
เฮ้ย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 ไอแดงดันว่ะ เฮ้ยไอแดงดันแรงจริงเว้ยเฮ้ย
บอกเลยนะว่า
สมชื่อมันเลยเว้ยเฮ้ย
บอกเลยนะว่า
แดงไข่ดัน
โอ
ถ้าเครื่อง
้ โหรีบจัด เฮ้ยสองคันหลังหายไปเลยว่ะสองคันหลังว่ะ เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้สองคันหลังอยู่ไหนวะหายเงียบเลยว่ะ
โอ้
ไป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 
กำลังถอยรถเล่นอยู่ครับ
ตอนนี้ดันกันอยู่ไอ้แดงครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงสับขาหลอก โอ้โดนไอ้แดงขับสับขาหลอกซะแล้ว ตามไม่ทันแล้วฉีกไปนู่นแล้ว
ไอ้แดงพ่อพี่เหรอเอาไม่ใช่
ก็แย่ละ
ไม่รู้ครับไม่รู้พ่อใครเหมือนกันครับ
ขี้เหรอเหรอ
อุ้ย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 โอ้ยเฮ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 ้ย
ไปแล้ว
ฝึกเยอะๆนะไอ้น้อง เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ย โอ้ยคันนี้เขาแรงเว้ยเฮ้ยไอ้แดงมันแรงแรงฤทธิ์เลยเว้ยเฮ้ย เราเกาะกลางไปเลย เกาะกลางไปเลย เฮ้ย โอ้ยไอ้แดงไปแล้ว <laughs> เรียบร้อย ไอ้แดงไม่ได้รับเข็มขัด
ไอ้โพด
เลือดไหล
โคตรซิ่ง ไปไปไปรีบไปส่งของครับ เออ โค้ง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 เบรกหน่อยเบรกหน่อย โอ้โหโอ้โห
ไม่รอกันเลยเนาะคันข้างหน้าเลย
โอ้ยคันหลังช้าเองอ่ะโด
มันเหลี่ยมตา มันแสบตา มันโครเมียมเลยมันเหลี่ยมตาวะ
โอ้
มันเหลี่ยมตาเลยนะ
มันเหลี่ยมตามมองทางไม่ค่อยชัดใช่ไหมโครเมียม
เหลี่ยม ใช่ใช่ใช่แบบโครเมียมทั้งคันนะน้อง
โครเมียมทั้งคัน ไหนวะเฮ้ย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 ไอแดงมาแล้ววะเฮ้ย ไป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 
โอ้รถอย่างเบาเลยวะ
ด่วนซิ่งวิ่งทันเวลาครับ จังหวะนี้
แล้วทำไมรถมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ไหนวะไหนวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ลงเลยลงเลย ไปไปไปส่งของเสร็จแล้วแข่งรถต่อดีกว่า
ซิ่งพี่ซิ่งรถไปตรงถนนเส้นยาวเดี๋ยว
เฮียโคตรแรง
ตรงไหนหน้าเบรกไม่
ซิ่งรถไปตรงถนนเส้นยาวอ่ะ
แซงไปดิ
ตรงไหนวะอ๋อ
ไอ
เฮ้ยไปแข่งตรงนู้นดีกว่าแข่งสนามดีกว่า
แล้วใครรถไอปิ้วไปชนป้ายวะ
เดี๋ยวเส้นยาวเดี๋ยวค่อยไปทีหลังเดี๋ยวไปตอนจบ ไปครับไปไปไป อย่างแรง กี่แรงมาครับ กี่แรงมาครับเนี่ย
กี่แรงมาวะแบบนี้เฮียเป็นโอ้โหเข้าโค้งกับพี่
<laughs>
1,500พี่1,500
ชืบชืบชืบ
พันม้า พันม้า
ผ่านมา
พันลำ
เฮ้ย หลงทางหลงทาง
อยู่ไหนกันนี่
สนามสนาม โอ้ย
มันรถมันเบาอย่างไรวะ
เลยเลยเลย
มันสายๆไงไม่รู้อ่ะ
ไอ้แฟร์เป็นคนทำแฮนดิ้ง
ไอ้เฮียล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
คุยไอ้พวกเฮียนี่
ลอยไปเลยสิเฮ้ยเคยเสยโอ้โหเสยตูด โอ้เสยกลางอากาศเลยเว้ย โอ้ยชักกระเดี่ยวก็ชักกระเดี่ยว โดนอะไรวะน่ะ โอ้ย
ตู้เข้าไงวะเนี่ย
เปิดท้ายไปเลยครับจังหวะนี้ ถึงสนามเรียบร้อย
ฝากระโปรงใครวินวะ ไล่เบาอ่ะ
เออได้เบา
มาดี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 
มันเบรกโคตรเฮียอะไรเบรกรถโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นกล้วยปิ้งเลยปิ้งกษัตริย์
กูเลยกูกันแดง
หมุนติ้ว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 
พี่
แบบเป็นกล้วยปิ้งเลย
เปล่า
ตุยตุยมาตุย
ดู เสื้อผมก่อนดู
นี
เบิร์น่เบิร์นเหรอ
เออเบือน
burn ก่อน burn ก่อน burn ก่อน
เลย
นี่ เย็นเย็นเย็น พี่นัทขึ้นมาพี่นัท
ขนาดเลื่อนเลื่อนเลยพี่เลื่อนมานาโนอะ
พี่นัทพี่นัทพี่นัทขึ้นมา
รอลื่นรอลื่นรอลื่น
ไฟสองท้าย
ไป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 พร้อมแล้วเว้ยพร้อมแล้วเว้ย
ไอ้เขียว ผม รถผมมีคนตกท้ายด้วยนะดูดิ
ห่วง
<laughs> มีถ่วงวะมีถ่วงวะ เฮ้ยทำไมไฟกระพริบวะ
เอ้าเป็นไร
ไฟเสีย
ล้มล้ม
พี่นัทขึ้นมาใหม่พี่นัทขึ้นใหม่
ไฟเสียว่ะ เฮ้ยได้ละได้ละ
นะ
ปืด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 เอาฟาวไปดิฟาวไปดิ
เอาเปล่า
<laughs> รีบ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 
ไอ้แข่งอยู่แล้วพี่ซื้อร้านไหนอ่ะแข่งที่หายกลวย
ปืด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 
คุณจะ burn ไปไหนคุณฟาวะน่ะ
ไม่ฟาวไม่ฟาวเอาฟาวเหรอ
ฟาวเนี่ย
ไฟมันค้าง
ผมเห็นรถตู้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มาผมมีคนถ่วงหลังแล้วดูไว้
โอ้
ร้อยฟาวฟาว
ยรีบอ่ะรีบอ่ะเราอ่ะรีบ
ถามสิงเปิดซิงยาง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อะไรวะ เมื่อกี้แป๊บเดียวเองนะ
เร็วพี่3 2 1ไปอยู่
อ้า ว
โอ้ย
ต่างคนต่างฟาวแล้วครับจังหวะนี้
เอาว่าเอาว่าเอาว่า
นี่มันจริงไฟของแท้
จริงไฟของแท้ เฮ้ยออกก่อน
ไปเลยไปเลย้
เอ ยโอ้ย
เรียบร้อย
โอ้ยอย่างนี้ยอม โอ้ยอย่างนี้ยอม ไปมาดิไปมาดิไปมาดิ โอ
เอาก่อน้
ย10.0 10.9
แท้แท้
ของแท้ว่ะของแท้ว่ะคันแดงแรงฤทธิ์ว่ะ
แน่นอน แล้วถูกจะแพงขอแรงไว้ก่อน
นี่ ไปไปไป โคตรแรงเลยคันนี้ ขอให้โดนเสาไฟ
พี่หนึ่งเครื่อง
ฮะ
พี่ไม่แรงใช่ป่ะเครื่องพี่ไม่แรงใช่ไหม
ถ้าคอมพวกมึงกากก็จงไปอัปเกรดคอมที่
เออ
iHAVECPU กันด้วยนะไอ้พวกชาติ
อ๋อ
ไม่เลิกไม่
นรก
คน
เลิก
ระเบิดคิวด่า
ละเครื่องแล้วคนละเครื่องแล้ว
สปอนเซอร์เข้าจริงฮัลโหล
เออพี่หนึ่งอย่าลืมไปอัปเกรดนะ
อัปเกรดควย
โอเคไป น่าอัปเกรดอยู่มาดิเอ้ยเมื่อกี้กูแพ้นี่หว่าถอยก่อน หมายคนชนะเขาแข่งก่อน
พี่ไม่วันนั้นแข่งหรืออะไร
มาพี่มาแข่งกับผมนี่ไอ้คิวไอ้คิวมาดิ
ไปไปแข่ งกันดิแข่งกันดิ
พี่หนาวหรืออะไรเนี่ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยคู่นี้มาว่ะคู่นี้มาว่ะเฮ้ยไฟกระพริบว่ะ
เปิดไป
เอาอีกเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไฟกระพริบเพราะซ้อนสองคนพี่
อ๋อเฮ้ยเท่ดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฝั่งขวาออกก่อนว่ะ แก้มือหน่อยดิแก้มือหน่อยดิ ดูคู่นั้นก่อน เรียบร้อยฝั่งขวาเอาไปกิน
อาวิ
10.55
เฮ้ย
ไอคิวได้อะไร
ไฟไม่ขึ้น
9.6วิ
โอ้ยยีด ของจริงว่ะ
ของแท
เน็ต้แรงเน็ตแรงอัพ
เอ้า
ซื้อคอมที่ I have CPU
อะไรวะ แม่งเลย
เดี๋ยวใจะเย็น
ไอ้ที่ไม่กดสั่งแผนวะ
เดี๋ยวพี่ก็อัพตามละ
มา เอา จริงไฟของแท้
เอา
เอ้าอะไรวะ
เอาสวยละ
เจมล่มเจมล่มเจมล่ม
ไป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  พร้อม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  เอาดิ เอ้ยสูสีอยู่ โอ้
สีอะไรสูสีอะไรสูสีอะไร
โอ้ยนิดเดียว ไอ้นี่แม่งแรงกว่าเขาเลยว่ะ
อัปเกรดมาอัปเกรดมา
อัปเกรดควาย ไอ้ชอบเวลามันเลี้ยวอ่ะเหมือนจะคว่ำก็ไม่คว่ำ
คนทำช่วงล่างทำดี
สรุปมันจะคว่ำหรือไม่คว่ำพี่
เออ
มันไม่คว่ำแต่มันเหมือนจะคว่ำ
ก็ลงคว่ำมาคว่ำมาขับแรงคว่ำที่หนึ่งแรงยังเลยอ่ะ
ไปตรงเส้น้ยาวพี่ไปพี่หนึ่ง
ของแท ไม่ได้โมครับผมไม่ได้โมครับผม120ครับ
ยาว พี่หนึ่งไปตรงเส้นยาวพี่หน่อย
กิดกล้วยสกิดกล้วยด้วย
ไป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 เส้นยาวดีกว่า
เฮ้ย
อ๋อ
3 2
สองหนึ่ง
1ไป เฮ้ยมีคนโกง <laughs> ยิงยาวครับ
รถเบารถเบาพี่เจมหนึ่งรถเบา
เอ้ยเอ้ยมีต่อให้อ่อนอ่อนให้ก่อนเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมีคนยิงยางว่ะเฮ้ยข้างหลังยิงยางว่ะ
ที่ยิงยางตำรวจ มายิง
โอ้ยโคตรแรง โอ้โหโอ้โห
ไปละผมไปละบ๊ายบาย
บูติดบูติด
โอ้ รีบไปนอนเหรอรีบไปนอนใช่ไหม
บูติดอะ
ครับรีบไปนอนครับ
โอ้โห
ไปนอนดูไบบอยอ่ะ
โอ้แล้วคันสุดท้าย จบแล้วชีวิต
ลังท้าย พี่ลังท้ายนะถูกแล้ว
ไม่ได้ เราต้องบูทเพิ่ม
เอ้ยโกงโกงโหลโกงโกง
เราต้องบูทเพิ่ม เอ้ยมันกองตั้งแต่2คันหน้าแล้วเว้ย
โกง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 
ไอโกง
โอ
โกง้
ยไปขนาดนั้นอ่ะ
โกงโกงโกงพี่โกง
โกงเกิน
โกงอะไรผมยังไม่ได้โกงเลยไม่มีใครเห็นเลยหลักฐานพี่
เกินเกินเกินโอ้โหบูท
ไม่ครับหลักฐาน
เลือกเปลี่ยนหมวดด้วยนะเป็นหมวด
เดี๋ยวได้เลยกูนี่เป็นไง300ไปเลย โอ้โหไปดิคูณ16ไปเลย โอ้ ดูใบ ดูกูก่อนไหมนี่
ดูไวๆ ดูไว
470โอ้โคตรแรง โอ้ย
เครื่องขนาดนี้
ของเท่ ปิวละล่องล่องละลอย
อะไรนะ
ๆเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
แรงม้ากี่แรง
แรงโม
แรงโม
ถ้าคอมพวกมึงกากก็จงไปอัปเกรดคอมที่ iHAVECPU กันด้วยนะไอ้พวกชาตินรกดูหมา
ไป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 
เอ๊ะ
เกิดมาเปิดรูดาก
จบจบโอ้ยความเฮือเฮือ
ดูดาบ
จบเลยอย่างนี้จบเลย
ชนหมา ถ่ายรูปก่อนครับไปถ่ายรูปก่อนเลยพี่
เอาเลยครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะต้องขอ จบไปเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นดูไบนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันผม มารับชม ความวุ่นวายของพวกเรากันนะฮะ สวัสดีครับ